ช่วงนี้มาอัปเดตผลงานของทัพนักกีฬาไทยกันนะคะ โดยเฉพาะการแข่งขันแบดมินตันเดนมาร์กโอเพนค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วหลายวันที่เรารายงานเรื่องของผลการแข่งขันมาเนี่ยก็มีนักแบดมินตันไทยนะคะที่ลงไปแข่งหลายคนด้วยกัน
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้อาจจะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เราเองก็เสียดายเหมือนกันนะคะ เพราะว่านักแบดของเรานั้นไม่ได้อยู่ในเส้นทางแล้ว
อืม
โดยเฉพาะน้องเมย์รัชนกอินทนนท์เนี่ยตอนแรกเราก็นำก่อนนะคะ แต่ว่าสุดท้ายไม่สามารถต้านความแข็งแกร่งของเฉินยู่เฟยได้ทำให้เราพ่ายไปในรอบรองชนะเลิศค่ะ แบดมินตัน BWF Super 750 รายการเดนมาร์กโอเพนที่จูสเก้แบงก์อารีนาในเมืองโอเดนเซ่ประเทศเดนมาร์กค่ะ ชิงเงินรางวัลรวม 750,000 เหรียญสหรัฐ หรือราว 28.5 ล้านบาท ระหว่างวันที่ 18-23 ตุลาคมนะคะ ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันกันในรอบรองชนะเลิศค่ะ ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์ในเสื้อสีดำ นักแบดมือ 7 ของโลกและมือ 5 ของรายการ พบกับเฉินยู่เฟย มือ 4 ของโลกและมือ 3 ของรายการจากจีนค่ะ เกมนี้น้องเมย์เริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็เอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรกค่ะ ในเกมแรกนะคะ 21-15 แต่แล้วในเกมที่ 2 ค่ะ เฉินยู่เฟยเองเนี่ยเร่งฟอร์มเก่งกลับมา จนสามารถพลิกเอาชนะได้ในเกมนี้นะคะ 21-10 ต้องไปตัดสินกันในเกมสุดท้าย แล้วก็ยังเป็นเฉินยู่เฟยค่ะ ที่ยังคุมเกมไว้ได้อย่างเหนียวแน่น เอาชนะไปได้อีก แล้วก็ทำให้เฉินยู่เฟยนั้นแซงเอาชนะไป 2-1 เกม 15-21 21-10 และ 21-15 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปค่ะ ในขณะที่น้องเมย์ต้องตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ส่งกำลังใจให้กับน้องเมย์ต่อไปนะคะ ยังมีทัวร์นาเมนต์ที่เธอจะได้ทำการแข่งขันกันต่อ ส่วนการแข่งขันในประเภทหญิงคู่รอบรองชนะเลิศค่ะ จงกลพรรณกิติธรากุลกับรวินดาประจงใจในเสื้อสีดำนะคะ คู่มือ 7 ของโลก พบกับเฉินชิงเฉินกับเจียอี้ฟาน คู่มือ 2 ของโลกและมือ 1 ของรายการจากจีนค่ะ ผลปรากฏว่าคู่สาวไทยสู้สุดความสามารถแล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้านทานความแข็งแกร่งคู่มือ 1 ของรายการจากจีนไม่ไหวค่ะ แล้วก็พ่ายไป 2 เกมรวด 17-21 และ 15-21 ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะคะ ทีนี้เราไปปิดท้ายกันที่ประเภทคู่ผสมกันบ้างค่ะ คุณผู้ชม เอมสุภักจอมเกาะนะคะกับเฟมสุพิศราเพียวสามพลานก็มาในคู่เสื้อสีชมพูนะคะ นี่เป็นคู่มืออันดับ 16 ของโลก พบกับเฟิงหยางจือกับหวงตงปิงจากจีนค่ะ ซึ่งก็จับคู่กันเป็นครั้งแรก ผลปรากฏว่าเอ็มและเฟมนั้นพ่ายไป 2 เกมรวดนะคะ 21-9 และ 24-22 หยุดผลงานไว้เพียงรอบรองเท่านั้นค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นผลงานของนักแบดมินตันไทยของเรานะคะ ที่ไปทำการแข่งขันมาค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยของเรานะคะ ก็ให้สู้ต่อไปในทัวร์นาเมนต์หน้ายังมีอีกแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ